ต้องบอกว่าทำเอาแฟนๆนะคะ ต่างตกอกตกใจอยู่ไม่น้อยค่ะ และก่อนอื่นนะคะ เราต้องขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัววงเทวัญก่อนค่ะ เมื่อหลังจากที่นักร้องลูกทุ่งนะคะ แล้วก็พระเอกลิเกชื่อดัง อย่างคุณกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญนะคะ ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของน้องสาวนะคะ อย่างคุณวิภิญญ์วดีนะคะ หรือวิรดาวงศ์เทวัญ ที่กำลังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงนะคะ และยังอยู่ในอาการวิกฤตยังไม่รู้สึกตัวตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาก่อนที่จะขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยส่งกำลังใจและขอภาวนาให้น้องสาวนั้นกลับมาค่ะ ต้องบอกว่าทำเอาแฟนๆช็อกแล้วก็ต่างตกอกตกใจอยู่ไม่น้อยนะคะ หลังจากที่นักร้องลูกทุ่งพระเอกลิเกชื่อดังอย่างคุณกุ้งสุธิราชนั้น ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของน้องสาว ผ่านโซเชียลส่วนตัวนะคะ หลังที่น้องสาวนั้นกำลังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงนะคะ และยังอยู่ในอาการวิกฤตยังไม่รู้สึกตัวนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้น โดยงานนี้นะคะ คุณกุ้งสุธิราชก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านโซเชียลส่วนตัวว่า ถึงแฟนๆวงเทวัญทุกคนนะครับ อยากแจ้งให้ทราบว่า เนื่องจากตอนนี้น้องวิภิญญ์วดีภูวรุ่งเรืองหิรัญ หรือวิรดาวงศ์เทวัญ กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เพราะโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรง อยู่ในขั้นวิกฤต เข้ารับการรักษาตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ยังนอนไม่รู้สึกตัว กุ้งและครอบครัวอยากบอกกับแฟนๆทุกคนให้ได้ทราบกันตรงนี้ และขอกำลังใจให้น้องวิภิญญ์วดีภูวรุ่งเรืองหิรัญ จากแฟนๆที่รักน้องวิทุกคน ทั้งนี้กุ้งและแม่ขออนุญาตแจ้งผ่านสื่อนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ตอบกลับแฟนคลับทุกคน เนื่องจากกุ้งและแม่อยากขอเวลาและระยะให้เราได้มีสมาธิในการให้กำลังใจน้องและการรักษาในครั้งนี้ ขอจงช่วยภาวนาให้น้องวิภิญญ์วดีภูวรุ่งเรืองหิรัญกลับมาด้วยเถิด ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสักครั้งด้วยเถิด นางฟ้าวงเทวัญ รักน้องสุดหัวใจ สองพี่น้องวงเทวัญ ซึ่งงานนี้นะคะ หลังจากที่คุณกุ้งได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปค่ะ ก็ทำให้ชาวเน็ตและพี่น้องในวงการลิเกนะคะ ต่างเข้ามาให้กำลังใจครอบครัววงเทวัญอย่างล้นหลามค่ะ อาทิเช่น ขอส่งกำลังใจให้กับน้องวิหายป่วยเร็วๆ และกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงเร็วๆนะครับ รักและห่วงใย ขอให้ปาฏิหาริย์จงเกิดขึ้นด้วยนะครับ ทั้งนี้นะคะ ทีมข่าว TNews บันเทิง ขอส่งกำลังใจและขอให้มีปาฏิหาริย์กับครอบครัววงเทวัญด้วยค่ะ